Γεια σας, παιδιά.
Γεια σου, Κωνσταντίνο. Γεια σου,
คนไทย
Γεια σας.
Hallo.
Τρώμε σούπα από γαρίδα.
Ναι. Soup.
Ωραία, Griechenland.
Shrimps. Ja, Shrimps. Die Köpfe. Soup. And Fish.
Ψαράκια, γαρίδες,
Γαρίδες.
ψαράκια.
Μια χαρά. Lecker, lecker. ทุกคน อร่อย แซ่บแซ่บ Δεν είναι ωραίο, Γιάννη; Φιλάκια και από τη μαμά έφτασε μια χαρά.
Γεια σας. Φιλάκια από Ελλάδα.
Ciao, papi. Ciao.
Να κοιτάξεις, Κώστα μου, τα μποστάνια. Οι ντομάτες, τις μπάμιες πολύ νεράκι να ρίξεις. Ναι.
Αυτά, όπως πάντα. Φιλάκια.
Φιλάκια.
ร้อนร้อนคนไทย ร้อนขนาดนี้ ฮู้ จะอบ สวัสดีครับทุกคน ฝรั่ง ไปที่สวนเดี๋ยวนี้ ร้อนขนาดนี้38ร้อน
ฮ้อนฮ้อนทุกคนมองอากาศเนี่ยใจสิขาด กำลังถอดเสื้อใส่หัวแล้วฮ้อนแห้ง
อย่า ไปที่สวนแล้วคนไทย คนไทย มาเร็วๆร้อนขนาดนี้ โอ้ ไปเร็ว เร็วคนไทย ได้ช้าขนาดนี้
คนไทยช้าขนาดนี้วะสัน ช้าแล้วคนไทยหยุดถ่ายวิดีโอ
คนไทยขึ้นมา
ดอกใหญ่สวยอะ
เนี่ยตัวกันใหญ่โอ้ ทุกคน ฝรั่งเก็บแล้วเต็ง ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
แต่สวย
<laughs>
คนไทย อีกหนึ่งลูก โอ้
Good.
Good ฮะ คนไทยยานี่ ปาด ใหญ่ขนาดนี้ โอ้คนไทยตำได้ เออคนไทย
ได้ต่ำอะ
ได้ตำแล้ว อีกหนึ่งอันคนไทย
นั่นข้างล่างเห็นไหมนะ ไม่เห็นแล้วสิ ข้างล่าง
Nix.
แต่ว่า
Ach hier.
ฝรั่งฝรั่ง
<laughs> Zack. Noch ein ใหญ่กันได้ Tralala.
โอ้ ใหญ่ด้วยสวยด้วย
ใส่ได้ตำได้ คนไทยเก็บเล็กๆด้วย
กำลังกินแซ่บ
<laughs> กำลังกินแซ่บคนไทย
มีอีกไหม
<laughs> นี่เล็กๆสามสี่อันพี่นี้ไม่มีมีนิดเดียวพี่นี้ทุกคน ทุกคน ข้าวโพด มาแล้ว ทุกคนอย่ามาเป็นสุข กำลังเกมทุกคน ร้อนขนาดนี้ ไปจะล้มก่อน ไปแล้ว คนไทย ทุกคน ร้อนขนาดนี้คนไทยให้น้ำปัดปุ้งก่อน คนไทยสบายสบายอะเฮ้ยเรียก โอ้คนไทย คนไทยให้ ต้นไม้กับปัดปุ้งน้ำก่อน <laughs> คนไทย สบายไหม ฮัลโหล
ร้อน
ร้อน <laughs> คนไทยคนไทยสบายสบาย
ฝรั่งร้อนไหม
บอฝรั่งเด็ด
แล้วเอาน้ำให้ฝรั่งอาบเอาไหม
บอไม่เอา ใส่ยางเป็นน้ำเย็นเย็น คนไทย ให้น้ำพีชด้วย น้ำเพด้วยดอนเพ Jawohl คนไทย Jawohl โอ้ฝนตกฝนตกทุกคนฝนตก ไป ไป โอ้คนไทย ทุกคนคนไทยชอบเล่นกับน้ำ
ให้น้ำฝรั่งด้วยไหม
บอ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 
<laughs>
เฮ้
เย็น
ยัง
เย็นสบาย
เย็นสบายทุกคนคนไทยเล่นกับน้ำเย็นสบายฮะ
เย็นสบาย
<laughs>
ให้น้ำไปน้ำได้น้ำลูกแพร ฝนตกฝนตกลูกแพร
ลูกพีชด้วย ทุกคนเต็มฮะเต็มขนาดนี้ สองตน ทุกคน ลูกพีชของฝรั่ง นิดเดียวนิดเดียวผมได้กิน แล้วก็อีก1-2 วันผมคิดฮะจำเป็นสุกแล้ว ลูกพีชเยอะขนาดนี้ ทุกคน ใหญ่ขนาดนี้ด้วย
โอ้ฝรั่ง
ฝรั่งอยากกินแต่รอก่อน
ยังไม่สุก ยังดิบอยู่เลย
ยังไม่สุกคนไทย
โอ้ยอันนี้สุก
โอ้อันนี้สุกโอ้ ได้กินแล้ว โอ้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 นี่ โอเคคนไทยแป๊บเดียว คนไทย ร้อนไหม ให้พักน้ำ
ให้น้ำผักร้อนสิ หัวเราะ
ฝรั่งนั่งสบายกินทาโร่
เบ้ยเนาะ
เนี่ยร้อนขนาดนี้ ทาโร่
คนไทยชิมหน่อยสิ
บอ
<laughs> ป้าน ขี้เหนียวขนาดนี้
อย่า <laughs> เอามา
ฝรั่งขี้เหนียวคนไทยไม่ทำกับข้าวให้กิน
No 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 no
งั้นเอาไหมคนไทยชิมด้วย
เอา เยี่ยม
เอาหมดถุงเลย <laughs> กลัวไม่ได้กินข้าวอะ <laughs> ฝรั่ง
<laughs> ทุกคน อันนี้ไม่เป็นอากาศเยอรมัน อันนี้เป็นอากาศอเมริกัน ถ้าเป็นไทย
ร้อนเนาะ
ร้อนขนาดนี้ร้อนไม่มีลมไม่มีอะไร
ฮ้อนหอนเลยจ้ะ ฮ้อนแห้ง
คนไทย ทีหลังมันร้อนขนาดนี้อยู่ที่บ้านเฉยๆ
ฝรั่งอยู่บ้านเฉยๆเหรอ
อย่า ที่บ้านเป็นเย็นเย็นนิดเดียว
คนไทยถ่ายผึ้ง <laughs> คนไทยถ่ายผึ้ง กินน้ำหวาน
อย่าเพิ่งกินน้ำหวานนะ
คนไทยไม่มีอะไรทำ
เดินเดินเดินกันบ่อยฮะช้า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 กิน <laughs> คนไทย
หัวเราะหัวเราะได้ผึ้งตกใจบินหนี
นี่เพิ่งกินสบายสบายของเขา คนไทยดอกน้ำแต่เดี๋ยวนี้เพิ่งมาแล้ว
แอบถ่ายผึ้ง ไม่มีอะไรทำ
ทุกคนดูกับโพสต์คนสุกแล้วไหม
นั่นด้วยอันนึง
เดี๋ยวดูก่อน
โอ้เห็นไหมนกกินแล้ว
โอ้โหคนไทย
อย่าสวยด้วย
ข้าวโพดสวยขนาดนี้
หา ชับหักเลย
โอ้
เห็นไหมนกกิน
สวยสวยเก็บเก็บเก็บมาให้นกกิน ฮ่าฮ่า
เห็นไหมเป็นเม็ดสวยแล้วต้มกินได้แล้ว
อย่าต้มกินได้แล้ววันนี้คนไทย ดาดาดา
ว้า
ฮ่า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 ทุกคน
บอกฝรั่งข้าวโพดสุกหรือยังยังว่ะ เออวันนี้เป็นยังไงสุกแล้ว
สุกแล้วข้าวโพด
โอ้หมอยข้าวโพดก็แก่แล้ว หมอยข้าวโพดก็งอกแล้ว
โอ้โหคนไทยได้กินข้าวโพด เดี๋ยวคนไทย
โอ้ว่ะเอ้ยแก่แล้วเห็นไหม
โอ้คนไทย สวยขนาดนี้
สวยเสีย เม็ดเรียงสวยมากเลย โอ้นี่สวยมาก
โอ้โหคนไทย
คนไทยบอกเลยว่าข้าวโพดสุกแล้วนะฝรั่งฝรั่งก็ยังไม่เป็นแก่ว่ะ เป็นยังไง แก่จนเม็ดจะแก่จะแห้งอยู่แล้วนะเอาไปทำป๊อปคอร์นได้แล้วมั้ง <laughs> โอ้
คนไทยเก็บข้าวโพดแล้วทุกคน ยูฮูได้กินแล้วข้าวโพด
มา
ว้าว
โอ้ยสวยขนาดนี้ข้าวโพดข้าวโพดพันธุ์หวานนะจ๊ะ เออโอ้ยแข็งขนาดนี้ฝรั่ง โอ้
<laughs>
นะโอ้
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หมอยข้าวโพดแก่แล้วน่ะ <laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะกูมา โอ้ได้ต้มแล้ว
ได้ข้าวโพด ห้าตัวโอ้คนไทย
ห้าฝัก
สาห้าฟักโอเค
ห้าตัวว่าสัตว์ฝรั่ง
ทุกคน คนไทยเก็บทั่วแล้ว
โอ้ยแดดร้อนขนาดนี้ ต้องใส่เก็บแบบนี้ไม่ไหวหรอกฝรั่งถอนต้นไป
คนไทยทำอะไรรู้ โอ้
ถอนต้นถั่ว
ทำออกแล้ว ทุกคน เตาอบวันนี้ คนไทยเก็บถั่ว
ฮ้อนฮ้อนนะ
ฮ้อนฮ้อน โอ้ นี่เที่ยวลม
ฮ้อนแฮง มองต้นบักถั่วเนี่ย ต้นบักถั่วคือจังมันบ่มีน้ำนี่ มันทั้งที่ให้น้ำหลายหลาย แต่กับมันแห้งคักแห้ง
แห้งขนาดนี้ฮะคนไทย
แห้งอีหลีอีหลอ แห้งกระดอกกระเดี้ย
อ้าว คนไทยเก็บ เก็บ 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 ดึง ดึง ทุกคน คนไทยดึงหมดออกดิน ตอนนี้เก็บ เก็บ เก็บ ช้าช้า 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 เก็บ ใส่กะละมังข้างใน เดี๋ยว เก็บลูกเพ โอ้ ใหญ่ขนาดนี้คนไทย ดาดาดา
สี่ลูก
สี่ลูกแล้ว นี่ด้วย
สุก มันยังไม่สุกเลย
สุก สุก สุก
สุกก็เก็บสิ ฝรั่งไปเก็บซูกินี่ทุกคน คนไทยบ่ย่างไปนำจ้ะ แดดฮ้อนแฮงจ้ะ ได้กี่อัน
ขนาดนี้ทุกคน
ได้กี่อัน
สามครับ
สาม <laughs> สงสาร แดดฮ้อน บอกว่าให้เก็บ ไว้เก็บ มันฮ้อนว่าเสือ
สามลูก
<laughs> เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า
เนี่ย นู่นน่ะ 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 นู่นน่ะ
<laughs> ฮ้อนขนาดนี้เนาะ
ก็ได้
ไม่ไหวแล้ว
เป็นเย็นนี้อาบน้ำที่บ้าน เอาไปแล้ว
ไม่ไหวแล้วทุกคน ก็บอกแล้วไม่ให้ไปเก็บ ไม่เชื่อ จะเก็บผักเก็บหญ้าเมือบ้านแล้วจ้ะ ผลหมากรากไม้บักถั่วซูกินี่จ้ะ ต้งบักแตง มีเบิดจ้ะ